สวัสดีครับพบกับผม Simmim Studio กับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า HAVOC ฝ่าหายนะครองเมืองแต่ก่อนจะไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หนังเปิดมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้กำลังไล่ล่ารถบรรทุกคันหนึ่งซึ่งภายในรถบรรทุกประกอบไปด้วยวัยรุ่นสี่คนในขณะที่พวกเขากำลังพยายามที่จะหลบหนีตำรวจนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่าคอร์เตสและเฮเยตได้ขับรถเข้ามาประชิดที่ท้ายรถแต่ทว่าวัยรุ่นสองคนที่อยู่ด้านหลังนั้นกลับโยนเครื่องซักผ้าเข้าใส่ตำรวจทั้งสองนายจนทำให้เจ้าหน้าที่คอร์เตสได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ดังกล่าวตัดภาพมาที่พระเอกของเราที่มีชื่อว่าวอลเกอร์ซึ่งตอนนี้กำลังซื้อของเล่นเพื่อเซอร์ไพรส์ให้กับแอมมี่ลูกสาวของเขาหลังจากที่วอลเกอร์ซื้อของเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปที่รถเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายที่ดังมาจากตึกด้านข้างวอลเกอร์เลยเดินขึ้นไปดูและก็ได้พบเข้ากับผัวเมียคู่หนึ่งที่ทะเลาะกันตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่าเอลี่ซึ่งเอลี่ได้รับภารกิจให้มาเป็นคู่หูกับวอลเกอร์ในการสืบคดีฆาตกรรมตัดภาพมาที่วัยรุ่นทั้งสี่คนที่ขับรถบรรทุกหลบหนีตำรวจมาได้พวกเขาได้เดินทางมายังโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อนำสารเสพติดที่มีชื่อว่าโคเคนมาใช้หนี้ให้กับมีอาแฟนสาวของชาลีโดยที่โรงแรมแห่งนี้ถูกปกครองโดยมาเฟียจีนที่มีชื่อว่าฉุยและบริการมือขวาของเขาที่มีชื่อว่าชิงชาลีและมีอานำโคเคนเข้าไปให้กับฉุยตามที่ตกลงกันไว้ในขณะที่ทั้งสองอยู่ในโรงแรมเพื่อนของเขาอีกสองคนที่อยู่ด้านนอกก็ได้สังเกตเห็นว่ามีรถตู้ทึบคันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่ด้านหลังพร้อมกับชายฉกรรจ์สามคนที่ใส่หน้ากากฮอกกี้เดินลงมาพร้อมกับอาวุธครบมือวัยรุ่นทั้งสองคนเลยรีบโทรบอกกับมีอาและชาลีให้รีบออกมาจากโรงแรมนี้โดยด่วนชายฉกรรจ์ทั้งสามได้บุกเข้าไปพร้อมกับสาดกระสุนเข้าใส่แต่โชคดีที่มีอาและชาลีนั้นสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ตัดภาพมาที่วอลเกอร์และเอลี่ที่กำลังขับรถอยู่ทั้งสองได้รับแจ้งเหตุจากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้ายิงมาเฟียที่โรงแรมดังกล่าวและเมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงพวกเขาก็ได้พบเข้ากับร่างของฉุยมาเฟียจีนและลูกน้องนับสิบคนที่นอนจมกองเลือดอยู่หลังจากนั้นเอลี่ก็ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้กับวอลเกอร์ดูซึ่งในภาพก็คือมีอากับชาลีที่กำลังวิ่งหนีพร้อมกับปืนพกหนึ่งกระบอกและเอมี่ยังเก็บหลักฐานได้อีกชิ้นหนึ่งซึ่งนั่นก็คือเศษหน้ากากฮอกกี้หลังจากนั้นวอลเกอร์ก็ได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อไปพูดคุยกับรอเรนซ์ซึ่งเป็นคนที่วอลเกอร์เคยรับใช้วอลเกอร์ได้บอกเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่โรงแรมพร้อมกับเอาภาพของชาลีลูกชายของรอเรนซ์ให้กับเขาดูรอเรนซ์ที่ได้เห็นเขาเองก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่ตามมานั้นคืออะไร ลอเรนซ์เลยสั่งให้วอลเกอร์ทำยังไงก็ได้เพื่อให้ชาลีนั้นรอดจากเหตุการณ์นี้โดยที่เขาจะยอมจ่ายให้กับวอลเกอร์แต่ทว่าวอลเกอร์เองก็ได้บอกกับลอเรนซ์ว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินแต่เขานั้นอยากจบการที่ต้องคอยทำงานสีดำให้กับลอเรนซ์วอลเกอร์จึงบอกกับลอเรนซ์ว่าเขาจะช่วยให้ชาลีรอดและหลังจากนั้นการร่วมงานระหว่างวอลเกอร์และลอเรนซ์คือการสิ้นสุดตัดภาพมาในรุ่งเช้าแคริสฟงเจ้าแม่มาเฟียแห่งจีนได้เดินทางมาดูศพของฉุยลูกชายของเขาด้วยความแค้นและความเสียใจเธอเลยสั่งให้ลูกน้องออกตามหาต้นตอของการบุกฆ่าในครั้งนี้ซึ่งเมื่อเขาได้สอบถามบริการของฉุยที่รอดชีวิตในวันนั้นชิงบริการมือขวาก็ได้โยนความผิดทุกอย่างให้กับมีอาและชาลีพร้อมกับเพื่อนของพวกเขา ตัดภาพมาที่วอลเกอร์ซึ่งตอนนี้ได้ออกตามหาชาลีโดยที่เขาพุ่งเป้าหมายไปที่บริการของโรงแรมซึ่งคาดว่าจะหลบหนีไปยังสถานที่ไหนสักแห่งจนกระทั่งเขานั้นตามตัวจนเจอวอลเกอร์ได้ถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้นซึ่งบริการมันก็ได้บอกว่ามีชายสามคนสวมหน้ากากเข้ามาและกระหน่ำยิงใส่พวกของฉุยจนตายกันหมดซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าไม่ใช่ฝีมือของชาลีจริงๆหลังจากนั้นวอลเกอร์ก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าเยี่ยมคอเตสซึ่งเมื่อวอลเกอร์ไปถึงวอลเกอร์ก็ได้เจอกับวินเซนต์เฮเยสและเจคจริงๆแล้วพวกเขาทั้งห้าคนแอบทำงานให้กับลอเรนซ์วินเซนต์ได้บอกกับวอลเกอร์ว่าพวกของชาลีนั้นเป็นคนที่ขโมยรถบรรทุกในคืนนั้นแถมยังโยนตู้เย็นใส่คอเตสจนเกือบตายอีกด้วยพวกเราทำงานให้กับลอเรนซ์อยู่ก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าลูกชายของเขาจะทำอะไรกับคนของเราก็ได้แต่วอลเกอร์เองก็ไม่ได้พูดอะไรหลังจากนั้นวอลเกอร์ก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมคอเตสซึ่งภายในห้องก็มีแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าแองจี้คอยเฝ้าคอเตสอยู่ไม่ห่างแองจี้เธอได้พูดกับวอลเกอร์ว่าก่อนหน้านี้ในตอนที่คอเตสยังพอมีสติอยู่บ้างเขาได้พูดถึงวอลเกอร์และพวกของวินเซนต์เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่ผิดกฎหมายย้อนไปในครั้งนั้นทั้งห้าคนวอลเกอร์วินเซนต์เฮเยสเจคและคอเตสได้แอบเข้าไปปล้นเงินในสถานที่หนึ่งซึ่งในขณะนั้นได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาภายในห้องพอดีวอลเกอร์ได้ใช้มีดฟันเข้าไปที่คอของเขาก่อนที่ทุกคนจะออกมาดูและก็ได้พบว่านั่นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเดียวกันกับพวกเขาวอลเกอร์ได้พยายามที่จะพาเขาไปโรงพยาบาลแต่วินเซนต์กลับลงมือฆ่าเขาเพื่อปกปิดในสิ่งที่พวกเขากำลังทำตัดกลับมาที่ปัจจุบันมีอาและชาลีได้มาที่อู่ซ่อมรถของราอูลซึ่งเป็นเสมือนลุงของมีอาเพื่อมาขอความช่วยเหลือในการทำวีซ่าให้กับพวกเขาทั้งสองก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางเพื่อเตรียมตัวหนีออกจากประเทศ ตัดภาพมาที่ถนนในเมือง ซึ่งตอนนี้รอเรนกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ในจังหวะนั้นเอง ลูกน้องของแคริฟงก็ได้บุกมาประกบยิงรถของรอรินอย่างไม่ทันตั้งตัว พวกนั้นสาดกระสุนเข้าใส่บอดี้การ์ดของรอริน และพวกมันก็ได้จับตัวของรอรินไปให้กับแคริฟง ตัดกลับมาที่วอลเกอร์ ซึ่งตอนนี้วอลเกอร์ได้ไปตามหาชาลีและมีอาที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เนื่องจากก่อนหน้านี้วอลเกอร์ได้ไปหาราอูลที่อู่และได้ติดตามมีอาผ่านโทรศัพท์ของราอูล จึงทำให้เขานั้นทราบที่อยู่ของวัยรุ่นทั้งสอง เมื่อวอลเกอร์มาถึงและได้เจอกับมีอา เขาก็ได้พยายามที่จะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับมีอาฟัง รวมทั้งเหตุผลที่เขาต้องพาตัวของชาลีไป แต่ในจังหวะนั้นวินเซนต์เฮเยสและเจคก็ได้เดินทางมาที่นี่เช่นเดียวกัน มีอาที่ได้เห็นทั้งสามคนเธอจึงบอกกับวอลเกอร์ว่าเหตุการณ์ที่โรงแรมในวันนั้นเป็นฝีมือของทั้งสามคนนี้ที่ใส่หน้ากากและบุกเข้าไปยิงฉุยเพื่อปล้นเอาโคเคน และสาเหตุที่มีอารู้ว่าเป็นฝีมือของสามคนนี้ เนื่องจากมีอาได้ชกไปที่หน้าจนทำให้หน้ากากนั้นแตกและเห็นว่าเป็นวินเซนต์ที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้น ซึ่งมันก็เป็นเศษหน้ากากอันเดียวกันกับที่เอลี่นั้นเก็บไว้ได้ เมื่อวอลเกอร์ได้รู้ความจริง เขาก็พยายามที่จะพามีอาหลบหนีแต่ทว่าในจังหวะนั้นคนของเคริฟงก็ได้บุกเข้ามาที่นี่เช่นเดียวกัน การประทะของสามฝ่ายที่มีความต้องการในตัวของมีอาและชาลีก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งวอลเกอร์พระเอกของเราก็ได้โชว์ฝีมือไปอย่างโหด ซึ่งผมดูฉากนี้แล้วก็ถึงกับอดคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่ลงท้ายด้วยวิกไม่ได้เลย คนเดียวที่กวาดล้างทั้งองค์กร ซึ่งวอลเกอร์ก็กำลังทำอย่างนั้นอยู่ณตอนนี้ ในขณะที่ทุกคนกำลังสู้กันแบบเมามัน ชาลีและลาอูนก็ได้โผล่มาและสาดกระสุนเข้าใส่พวกนั้น แต่เนื่องด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่า จึงทำให้พวกของวอลเกอร์จำเป็นจะต้องรีบหลบหนีและทิ้งให้ลาอูนต้องเสียสละชีวิตตนเองเพื่อความอยู่รอดของมีอา ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้วอลเกอร์ก็ได้บอกกับเอลี่ว่าแท้ที่จริงวินเซนต์เฮเยสและเจคมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าโคเคนและฆ่ามาเฟียฉุย และวอลเกอร์ก็ได้บอกให้เอลี่นั้นรีบไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปคุ้มกันคอเตสที่นอนหมดสติอยู่ณตอนนี้ ตัดภาพมาที่ชิง ซึ่งตอนนี้ได้เดินทางมายังโรงพยาบาล พร้อมกับคุยโทรศัพท์กับวินเซนต์ ชิงได้บอกกับวินเซนต์ว่าตอนนี้ลูกค้าไม่ได้ต้องการโคเคนแล้ว เนื่องจากตอนนี้เรื่องมันได้บานปลายจนตำรวจทุกฝ่ายจับตามองดูหมดแล้ว ซึ่งในฉากนี้ก็จะเป็นการเฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วชิงได้ร่วมมือกับวินเซนต์เพื่อหักหลังชุยเพื่อปล้นเอาโคเคนเพื่อที่จะไปขายเอง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่ไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่ ชิงเลยจำเป็นจะต้องไล่เก็บพวกของวินเซนต์ซึ่งรายแรกที่ชิงลงมือฆ่าก็คือคอเตสแต่ทว่าโชคดันไม่เข้าข้างเนื่องจากเอลี่นั้นได้ตามมาที่โรงพยาบาลทันพอดี ชิงจึงโดนเอลี่นั้นจับตัวไว้ได้ ตัดภาพมาที่วอลเกอร์ที่ตอนนี้ได้พามีอากับชาลีเข้ามาหลบยังบ้านของเขาที่อยู่กลางป่า วอลเกอร์ได้โทรหารอเรนเพื่อที่จะส่งตัวของชาลีให้กับเขา แต่ถ้าว่าโทรศัพท์รอเรนกลับอยู่ที่แคริฟงจึงทำให้พวกมาเฟียจีนนั้นรู้ตำแหน่งและยกขบวนมาที่บ้านเลยทันทีในขณะที่วอลเกอร์นั้นยังไม่รู้ตัวแคริฟงก็ได้บุกมาถึงที่บ้านพร้อมกับสาดกระสุนเข้าใส่แบบไม่ยั้งการต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งซึ่งตอนนี้ภายในบ้านมีกันแค่สามคนกลับกันกับข้างนอกที่ยกขบวนมาเป็นร้อยในขณะที่วอลเกอร์พยายามที่จะออกไปช่วยมีอาและชาลีนั้นเขาก็ได้ถูกบอดี้การ์ดของแคริฟงเขาเล่นงานจนวอลเกอร์นั้นเกือบจะพลาดท่าโดนเธอฆ่าไปซะแล้วแต่เนื่องด้วยความที่เป็นพระเอกและบทก็ไม่ได้เขียนไว้ให้เขาต้องตายวอลเกอร์เลยพลิกสถานการณ์ยิงหน้าไม้แสกหน้าบอดี้การ์ดจนต้องตายไปในที่สุดส่วนมีอาและชาลีที่ตอนนี้ถูกจับตัวล้อมไว้โดยคนของแคริฟงแคริฟงได้บังคับให้รอเรนยิงมีอาแฟนสาวของชาลีเพื่อชดใช้ความเจ็บปวดที่เธอนั้นสูญเสียลูกชายไปแต่ในจังหวะนั้นเองเอลี่ก็ได้พาตัวของชิงและวินเซนต์พร้อมกับเจคมาเพื่อเปิดเผยความจริงนั่นจึงทำให้แคริฟงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วชิงต่างหากที่เป็นคนวางแผนกับวินเซนต์จัดการกับฉุยลูกชายของเขาในจังหวะที่เอลี่นั้นละสายตาเจคก็ได้แย่งปืนจากเธอและสาดกระสุนเข้าใส่คนที่อยู่ในนั้นก่อนที่เจคจะเล็งไปที่ชาลีและลั่นไกแต่ทว่ารอรินก็ได้กระโดดเข้ามารับกระสุนแทนลูกชายเขารวมทั้งแคลิฟงที่ถูกชิงนั้นยิงซึ่งในฉากนี้ก็ทำให้รู้ได้ว่าแท้ที่จริงแล้วลูกน้องของแคลิฟงทั้งหมดนั้นเป็นคนของชิงมาตั้งแต่แรกการปะทะกันอย่างดุเดือดเกิดขึ้นอีกครั้งชิงได้พยายามที่จะหลบหนีไปพร้อมกับโคเคนแต่เขาก็ดันถูกวินเซนต์จัดการและเอากระเป๋าหลบหนีไปก่อนเอลี่ที่ตอนนี้สลับกันยิงอยู่กับเจคอยู่นั้นก็ได้สาดกระสุนเข้าใส่กันอย่างบ้าระห่ำจนกระทั่งในจังหวะที่เอลี่นั้นเสียท่าเกือบจะโดนยิงชาลีก็ได้สาดกระสุนเข้าใส่เจคจนสุดท้ายเขานั้นก็ต้องตายไปในที่สุดตัดภาพมาที่วินเซนต์ซึ่งกำลังหลบหนีขึ้นรถไฟไปแต่สุดท้ายเขานั้นก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้เนื่องจากวอลเกอร์ได้ซัดกระสุนมาจากด้านหลังจนทำให้วินเซนต์นั้นต้องไปเฝ้ายมบาลในที่สุด สุดท้ายแล้ววอลเกอร์ถูกจับในข้อหาฝ่าฝืนกฎของเจ้าพนักงานเนื่องจากเขานั้นโดนเด้งจากสาเหตุที่รู้ว่าลูกชายของรอเรนเป็นหนึ่งในกลุ่มที่พยายามฆ่าตำรวจแต่วอลเกอร์ก็เลือกที่จะไม่บอกเพราะเนื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวที่อยากจะเลิกรับใช้ลอเรนนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า HAVOC ฝ่าหายนะครองเมืองหากผิดพลาดประการใดผม Simmim Studio ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปในวันนี้ Simmim Studio ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ